บรรยากาศทางนอกก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง ฝนตกพี่น้องไงเช้านี้ฝนตก มาสิกลับบ้านเด้พี่น้องไงนะตอนแรกว่าสิพากันไป อ่าหัวซอยเนื้อไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศทางบ้านซอยเนื้อดนแล้วบ่ได้ไปว่าซั่นพี่น้องแต่ว่า ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกก็เลย เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วเบิ่งก่อนสิกลับบ้านดีหรือว่าไปทางใดต่อ เนี่ยก็เทสลีไปแล้ว มันจะออกแล้ว อืม วิธีเราเอาลงมันก็มักลุกเราออก ออกก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวไก่ก็มาเก็บเลย ประมาณนี้เลย สำนี้เลยเด้อพี่น้องไงก็ใหญ่ได้แล้ว ได้สองปีปลายแล้ว อย่างนี้ปีหนึ่งสองปีมันจะ สูงประมาณนี้แหละพี่น้องสูงประมาณอย่างข้อมูลนี้เลย มาโต้ก็ทางไฟข้างหม้อไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเอาน้ำก่อน ไปตักเอาน้ำก่อน บรรยากาศบนดอยตอนเช้าก็ประมาณนี้เด้อ กิจกรรมตอนเช้าอยู่บนดอยนี่ก็คือ เอ่อเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เลี้ยงม้า แล้วก็ พวกอยู่พวกกินแล้วก็จะไปให้ไปสวน ประมาณนี้ เอาลงไปเอาน้ำก็ใส่ขวดตัวนี้เลย ลงไปเอาอยู่น้ำห้างลิ้นนั่นเอง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้นั่นก็มาพบพ้อกันเป็นบรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่บ้านจอมดอยห้วยเดือพี่น้องเอ้ย จังในวันนี้นั้นว่าโตก็จะพาพี่น้องมาอ่า เที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศมารับชมเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆที่บ้านจอมดอยห้วยเดือพี่น้องเอ้ย ว่าโตก็โดนเติบแล้วพี่น้องบ่ได้อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าจังซี่เดียว วันนี้นั้นว่าโตก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าที่บ้านจอมดอยห้วยเดือ อ่าตอนเช้าๆนะพี่น้องนะ จะเป็นจั่งใดก็รอท่าไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นแบบใด บ่โตก็ตื่นมาต้มข้าวไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ล้างหม้อไว้ต้มข้าวแล้ว ถ้าว่าเราใส่ถ้าว่านึ่งเป็นข้าวเหนียวเราจะนึ่งไว้พี่น้องเอ้ย ล้างหม้อไว้ต้มข้าวพี่น้อง บรรยากาศทางนอกก็จะประมาณนี้เลย เมื่อคืนนี้ฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตกก็บ่ได้ยินเลย ตื่นเช้ามามาเอาฟืนเบิ่งฝนตกเปียกหมดเลย บรรยากาศตอน อ่าห้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนห้าโมงเช้าไก่ก็ยังคันอยู่ บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้เลยไก่ก็คันเสียวๆกันเลย บ่ฮู้ว่าตกใหญ่หรือบ่พี่น้องคืนนี้ก็นอนหลับดีขนาดพี่น้องบ่ได้ยินเลยจนว่าตื่นขึ้นมาเบิ่ง ดินยังเปียกหมดคือสิแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังใกล้สิเต็มน้ำน้ำก็ใกล้สิเต็มมันทางตัวนี้แหละ ปกติมันบ่ใหญ่มันก็บ่เต็มเด้พี่น้อง น่าจะใหญ่เติบอยู่เมื่อคืนฝนตกน่าจะใหญ่ มอโต้ก็ทางไฟค้างหม้อไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเอาน้ำก่อน ไปตักเอาน้ำก่อน บรรยากาศบนดอยตอนเช้าก็ประมาณนี้เด้อ กิจกรรมตอนเช้าอยู่บนดอยนี้ก็คือ เอ่อเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เลี้ยงม้า แล้วก็ พวกอยู่พวกกินแล้วก็จะไปให้ไปสวน ประมาณนี้ เอาลงไปเอาน้ำก็สักครู่ตรงนี้นี่เลย ลงไปเอาอยู่น้ำทางดินนั่นเอง โอ้โหนี่เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งที่ทางนี้ ฝนตกก็บ่ได้ยินจักหน่อยเลยหลับดีขนาด ได้ยินรู้สึกว่าหนาวพี่น้องเอ้ยถ้าว่าตื่นเช้ามาเบิ่งฝนตก บนเอาน้ำก็อยู่ที่นี้เลย น้ำก็บ่มาแล้ว บ่ได้ไปแปลงเบิ่ง นี่เลยน้ำของเราก็ตักได้แล้วพี่น้อง นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไป ตุบเพื่อเลย ไกลตอนเช้าก็ถือว่า ขั้นของเสียวๆกันเลย ลงมาทางนี้ก็จะประมาณนี้ ยังบ่ทันแจ้งดีปานใดเด้อ เราต่อขึ้นบ่ได้มันสูง มันอยู่สูงถ้าบ่จั่งซั้นเราต่อน้ำขึ้นไปน่าจะได้อยู่ ไกลของพอโตก็อยู่ทางนี้เลย เดี๋ยวจะตักเอาสาลีเกี่ยวไก่ก่อน น้ำก็ฝนแล้วจังน้อยเอาค่อยเอาเขาลง นี่เลยไก่บ่โตก็อยู่ทางนั้น มันยังมันมายังบ่ทันหมด ยังอีกตัวรุ่นประมาณนี้ยังหลายตัวอยู่ ส่วนตัวน้อยหาจะเอาเข้าสั้นเลี้ยงแต่ฮะมันกินสลียังบ่ทันได้ อยู่ที่นั้นแล้วก็ อ่าต้มข้าวกินไปแล้วเดี๋ยวก็ ไปเลี้ยงหมูก่อน ตักเอาซี่ไปเลี้ยงหมูก่อนหมูก็ห้องดนเนี่ย สองตัวสองถ้วยพอ มันท้าเลี้ยงละปานใด ห้องกินแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้น้ำที่เรามาใส่ซะดียังบ่ทันได้น้ำตัวนี้ น้ำตัวนี้ก็คือน้ำที่เรามาเขานั่นเองพี่น้องเอ้ย น้ำที่เรามาเขาไว้แล้วก็จะเอาน้ำตัวนั้นมาใส่ กับคนกับสลีมาเกือบมุ้งเนาะพี่น้องเนาะจะเฮ็ดแบบนั้นเนาะ เนี่ยก็เทสลีไปแล้ว มันจะออกแล้ว อืม วิธีเราเอาลงมันจะมักลุกของเราออก ออกก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวไก่ก็มากินเลย ประมาณนี้เลย ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยก็ใหญ่ได้แล้ว ได้สองปีปลายแล้ว แม้มีปีหนึ่งสองปีมันจะ สูงประมาณนี้แหละพี่น้องสูงประมาณกลางข้อมูลนี้เลย มาช่วงฤดูนี้ก็เป็นฤดูร้อนตอนสายเขาจะปล่อยมันออกออกมาไปลิ้นน้ำนอง ไปหากินพืชแนวอื่น ตอนเช้าเขาจะบ่ปล่อยปล่อยแต่ตอนเที่ยง นี่เลยบรรยากาศก็ประมาณนี้เลย บรรยากาศบ้านห้วยเดือเมื่อคืนฝนก็ตก บรรยากาศทางนอกก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง ฝนตกพี่น้องไงเช้านี้ฝนตก มาสิกลับบ้านเด้พี่น้องไงมาตอนแรกว่าสิพากันไป อ่าหัวซอยเหนือไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศทางบ้านซอยเหนือดนแล้วบ่ได้ไปว่าซั่นพี่น้องแต่ว่า ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกก็เลย เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วเบิ่งก่อนสิกลับบ้านดีหรือว่าไปทางใดต่อ หลังจากที่ว่าฝนตกแล้วแล้วมาฮอดฤดูนี้ก็ใบไม้หยังก็ถือว่าเขียวงามเบิดเลย ใบไม้ที่ว่าเคยหล่นร่วงก็โป่งออกมาใหม่ดอกไม้ก็เขียวงามหมดเลย ก็ใกล้จะเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วยังอีกแต่เดือนปลายนิดนึงซื่อพี่น้อง เข้าสู่เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดไปแล้วก็จะเป็นช่วงหน้าฝนเลย บรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่บ้านจอมดอยห้วยเดือก็ถือว่าดีอยู่ บรรยากาศเย็น ฝนตกแล้วมันจะเย็น โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั้นก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่หอยพี่น้องไงเป็นเจ็ดโมงปลายแล้ว ฝนก็ยังตกเรื่อยๆพี่น้องฝนก็ยังตกเรื่อยๆแต่ว่ามันบ่แห้งพี่น้องไงเดี๋ยวเป็นแดนๆก็เอาไว้เจอกันแต่ไม่ในมื้อใหม่ อี พี หน้าพี่น้องไงสำหรับมื้อนี้นะสบายดี